สวัสดีค่ะ พี่ๆป.3 วันนี้นะคะ เรายังอยู่ที่คำศัพท์ในบทที่ 3 กันนะคะ ก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดในวันนี้มาทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะ这是什么这是帅ม้วนลิ้นด้วยนะคะ帅แปลว่าหล่อ漂亮漂亮แปลว่าสวยนะคะ ต่อไป可爱可爱แปลว่าน่ารัก ต่อไปค่ะ聪明แปลว่าฉลาดนะคะ ต่อไปหาวหาวแปลว่าดี ต่อไปค่ะ ปั้งปั้งแปลว่าเก่งจะเราซื้อทำแล้วเด็กๆออกเสียงนะคะ อะไรเอ่ยคำแรกคำนี้帅漂亮อะไรเอ่ย是什么可爱聪明แปลว่าฉลาดค่ะ ต่อไป ข้างเดียวหาวต่อไป ตั้งแปลว่าเก่ง แปลว่ายอดเยี่ยมนะคะต่อไปเราจะไปทำแบบฝึกหัดโอ้ยยัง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 วันนี้เราจะไปย้อนกลับไปตอนที่เราอยู่ป.1 คำศัพท์ป.1 จะขุดออกมาแล้วนะ จริงๆแล้วเราก็เจอมาตลอดนะคะป.1 ป.2 แล้วก็ป.3 เราก็ต้องเจอด้วยแต่ว่าก่อนที่จะไปเนี่ย เมื่อกี้จระซื้อทบทวนคำศัพท์ไปละ เด็กๆช่วยจระซื้อหน่อยช่วยจระซื้อหน่อยว่า แต่ละคำมันแปลว่าอะไร เพราะว่ารอบต่อไปนี้จระซื้อจะไม่อ่านแล้วนะคะ ให้เด็กๆอ่านเอง这是什么这是帅แปลว่าอะไรคะ ตอบก่อนที่จระซื้อจะเฉลยค่ะคำนี้คือหล่อต่อไปติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกต่อไป漂亮แปลว่าสวยค่ะต่อไปค่ะ ถ้าจำตัวจีนไม่ได้หนูอ่านที่พินอินนะคะสระเออเออช่างเออไอช่วยไอเออไอเคอเออเคอช่างเขอไอช่วยไอ可爱แปลว่าน่ารักต่อไป แปลว่าอะไรคะ แปลว่า ดีนะคะเฮอเอาเฮาช่างต่อไปค่ะ แปลว่าอะไรคะ แปลว่า เก่งยอดเยี่ยมนะคะปัวอังปัง ต่อไปค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตัวนี้ตัวจีนจะเขียนยากนิดนึงนะคะ ดูที่พินอินได้ค่ะ สระองสระอิงนะคะ ชื่อองชงยินชงมัวอิงมิงหยางหมิงชงหมิง แปลว่า นี่แหละที่จรซือบอกว่าเราจะมาย้อนอดีตกันนะคะ สมัยอยู่ป.1 ตอนนี้เด็กๆอ่านตามจรซือนะคะ ถ้าเกิดว่า ใครยังจำไม่ได้ วอนีทาทาวอนีทาทา วอนีทา วอนีทา ทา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  วอนีทา วอนีทาพอนึกออกไหมคะว่าแปลว่าอะไร แปลว่าฉันเธอเขาเขาที่เป็นผู้ชายเขาที่เป็นผู้หญิงแล้วก็มันนั่นเองนะคะถ้าใครจำเพลงนี้ไม่ได้ มาฟังเพลงกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาร้องพร้อมกัน ไป วอนีท่าทาวอนีท่าทา วอนีท่า วอนีท่า ทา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 วอนีท่าวอนีท่าวอนีท่าทาวอนีท่าทาเอาเราจะปิดเสียงดีกว่า <laughs> ปิดเสียงดนตรีดีกว่าไม่รู้ว่าอันไหนจะไปไวกว่ากันแต่ที่แน่ๆเพลงนี้มีท่าด้วยนะคะอ้าวหัวแม่โป้งขึ้นมา วอนีท่าทาวอนีท่าทา วอนีท่า วอนีท่าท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 าวอนีท่าวอนีท่าพอจำได้แล้วใช่ไหมคะวอแปลว่าฉันหนีแปลว่าเธอทาแปลว่าเขาที่เป็นผู้ชายเขาที่เป็นผู้หญิงแล้วก็แปลว่ามันได้ด้วยนะคะ ออกเสียงเหมือนกันหมดเลยเพียงแต่ว่าเขียนไม่เหมือนกัน ไหนเขียนไม่เหมือนกันยังไงเราไปดูกันนะคะ จำแบบฝึกหัดนี้ได้ไหมคะ เด็กๆเคยทำตอนอยู่ป.1 เลย แล้วหน้านี้จะซื้อให้เด็กๆเขียนตัวจีนครั้งแรกด้วยนะคะมีทาตัวนี้ ทาตัวนี้และทาตัวนี้นะคะซึ่งทาสามทานี้ออกเสียงเหมือนกันหมดเลยแต่ต่างกันตรงที่ว่าทาตัวแรกแปลว่าเขาที่เป็นผู้ชายทาตัวที่สอง แปลว่าเขาที่เป็นผู้หญิงเพราะว่ามีตัวหนีอยู่ข้างหน้าหนีแปลว่าผู้หญิงฉะนั้นคำศัพท์คำไหนก็ตามที่มีตัวนี้อยู่จะเกี่ยวข้องกับผู้หญิงทั้งนั้นส่วนทาตัวนี้ ไม่ได้แปลว่าผู้ชายทาตัวนี้มาจากคำว่าเหรินที่แปลว่าคนนั่นเองนะคะส่วนทาตัวนี้ไม่รู้มาจากอะไรเหมือนกันแต่เหมือนกับว่ามันใส่หมวกอยู่ทาตัวนี้แปลว่ามันเอาไว้เรียกสัตว์หรือสิ่งของเท่านั้นจะไม่เอาไว้ใช้เรียกคนนะคะอ่ะต่อไป จำได้ไหมคะว่าเราจะเอาคำไหนไปเติมตรงไหน ข้อแรกเนี่ยจะเราซื้อให้เป็นซินเดอเรลล่า อุ้ยไม่ใช่สโนไวท์ 白雪公主คือเจ้าหญิงหิมะขาวนะคะ เราจะพูดถึงเขาที่เป็นผู้หญิงคนนี้ เราจะใช้他ตัวไหนดีคะ ตัวที่1 2 3 หรือ 4 อุ้ยเฉลยแล้ว ตัวที่2นั่นเอง เพราะว่าสโนไวท์เป็นผู้หญิงถูกต้องค่ะ ต่อไปช้างค่ะอ่ะก้านกล้วย เราจะใช้他ตัวไหนคะ ตัวที่3ถูกต้อง ต่อไป เขาผู้ชาย เป็นนักเรียนนะคะ ใช้他ตัวที่1ซันต้าค่ะซันต้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย หรือว่าเป็นสัตว์ เป็นผู้ชาย ฉะนั้นใช้他ตัวที่1นะคะ ต่อไปค่ะ คุณครู คุณครูแสนสวย ใช้他ตัวที่2อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าจะเราซื้อพูดถึงคนแคระทั้ง7คนแคระทั้ง7แน่นอนว่าจะใช้他ตัวนี้ตัวเดียวไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเขามีหลายคนใช้他ตัวที่1ตัวเดียวก็ไม่ได้ เพราะว่าเราต้องบอกว่าพวกเขาไม่ใช่เขาคนเดียวนะคะ ฉะนั้นหนูจะต้องเอาคำว่า们มาต่อท้าย อันนี้ต้องขออภัยจริงๆ ขออภัยอย่างแรงนะคะ เพราะว่าจะเราซื้อก๊อปคำศัพท์มาผิด จะต้องมีตัวเหรินชื่อผางอยู่ข้างหน้า เขียนแบบนี้ <laughs> มันเบี้ยว ตรงๆนิดนึงตรงละคำนี้อ่านว่า们们เป็นเสียงเบานะคะ ออกเสียงว่า们แปลว่าพวก ซึ่งเวลาเราจะอ่านว่า พวกเขาเราก็จะใช้หนี他们พวกเขาที่เป็นผู้หญิง他们พวกมันก็เป็น他们พวกเรา พวกฉันก็จะเป็น我们พวกเธอก็จะเป็น你们แล้วตอนนี้คนแคระทั้งหมดเลย ใช้他们แบบนี้นะคะอ่ะมาดูตัวอื่นบ้าง ตอนนี้จะเราซื้อไปหน้านี้ค่ะ หน้านี้นะคะ เป็นคำศัพท์ที่เราเพิ่งเรียนไป ก็จะมีคำว่า可爱聪明漂亮帅好แล้วก็棒แล้วทีนี้นะคะลูก เราจะเรียนในวงกลมนี้นะคะ ซึ่งจะเราซื้อแปะเด็กๆไว้ ซึ่งอีกแล้ว ซึ่งหลายซึ่งมากคำนี้他แปลว่ามัน เราเรียนไปละมันเรียนไปแล้วเมื่อกี้นะคะ ฉะนั้นเหลือคำเดียวก็คือคำนี้ คือคำว่า真真真แปลว่า จริง ๆ นะคะอ่ะให้เด็กๆทาย สมมุติจารซือจะบอกว่า น่ารักจริง ๆ น่ารักจริง ๆ เราจะเอาคำว่า真มาผสมกับคำว่า可爱ให้ทายค่ะว่าจารซือจะพูดว่า真可爱หรือ可爱真เฉลย เฉลยได้หรือยัง เฉลยค่ะ เฉลยก็คือต้องพูดว่า真可爱วางสลับที่กันเลย เหมือนกับคำว่า很好ใช่ไหมคะ เหมือนกับว่า很大很小มันวางสลับที่กันกับภาษาไทยนะคะ ฉะนั้นน่ารักจริง ๆ ภาษาจีนก็จะกลายเป็นจริง ๆ น่ารักนั่นเอง ต่อไป ฉลาดจริง ๆ ฉลาดจริง ๆ ก็จะพูดว่า真聪明สวยจริง ๆ ก็จะพูดว่า真漂亮หล่อจริง ๆ ก็จะพูดว่า真帅ดีจริง ๆ ก็จะพูดว่า真好ยอดเยี่ยมจริง ๆ เป็น真棒เด็กๆตามอ่านตามนะคะ跟老师读真可爱真聪明真漂亮真帅真好真棒ใช้เป็นกันแล้วนะคะ ง่ายๆ มาดูแบบฝึกหัดหน้านี้ อุ้ยจะเราซื้อข้ามตรงนี้ไป ตัวนี้ก็เรียนเมื่อสักครู่แล้วนะคะ ตอนนี้เราอ่านทีละประโยคดีกว่า我们你们他们他们他们จริงๆจะเราซื้อมีเพลงด้วยนะ แต่ว่าทำดนตรีไม่ทัน เพราะว่าลูกสาวไม่อยากจะเล่นด้วย ร้องยังไงรู้ไหมคะ ร้องว่า我们你们他们โอ้ยไม่ใช่สิ我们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 你们他们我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 们你们他们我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 们你们他们เอาไว้ทำดนตรีเสร็จแล้วจะซื้อมาสอนร้องละกัน ท่าทางสนุกเนาะ <laughs> ท่าทางสนุกจริงๆอ่ะเรามาดูหน้านี้กันจะซื้อพิมพ์ผิดรอบที่2แล้วค่ะลูก หน้านี้ไม่ใช่หน้า24นะคะ เป็นหน้าที่31นะคะ หน้า31นี้ เด็กๆช่วยจอเหล่าซือหน่อย ช่วยจอเหล่าซือแปลประโยคที่1หน่อยค่ะ ประโยคที่1บอกว่า你真好你真好แปลว่าอะไร你แปลว่า เธอ真好แปลว่า เธอดีจริงๆ ใครตอบถูกเก่งมากนะคะ你真棒ประโยคต่อไปค่ะ ประโยคต่อไปพูดว่า你们真棒你们真棒แปลว่าอะไรดีคะ你แปลว่า เธอ你们แปลว่า พวกเธอ你们真棒แปลว่า พวกเธอ เก่งจริงๆ หรือพวกเธอยอดเยี่ยมจริง ๆ นั่นเอง ประโยคต่อไปค่ะ อ่านว่า妈妈真漂亮妈妈真漂亮แปลว่าอะไรคะมาม่าก็คือ คุณแม่มาม่า真漂亮แปลว่า คุณแม่สวยจริง ๆ ค่ะ ต่อไปประโยคต่อไป老师老师真聪明老师真聪明แปลว่า คุณครู ฉลาดจริงๆ ประโยคสุดท้ายค่ะลูก เดี๋ยวจะให้ครูทิพย์ช่วยแปล ประโยคสุดท้ายบอกว่าจอยเหล่าซือเจินเพี้ยวเลี่ยง แปลว่าอะไรดีคะครูทิพย์
คุณจอย เหล่าซือเก่งมากค่ะ
ไม่ใช่ค่ะครูทิพย์เอาเกรด0ไปเลยนะคะ真漂亮แปลว่าสวยจริงๆจอยเหล่าซือ真漂亮แปลว่าจอยเหล่าซือสวยจริงๆค่ะไหนใครแปลถูกยกมือหน่อย ถูกต้องเอาคะแนนเพิ่มไปเลยนะคะลูก <laughs> มาทำแบบฝึกหัดกันข้างล่างดีกว่า ข้อแรกเนี่ยจะเป็นช้างหนูคิดว่าช้างเนี่ยเป็นตัวแทนของสัตว์ที่ สวยหล่อเก่งฉลาดน่ารัก หรืออะไรคะ ช้างจะเป็นตัวแทนของสัตว์ที่ฉลาดค่ะลูกต่อไป คุณหมาน้องหมาจะเป็นตัวแทนของสัตว์ที่น่ารักค่ะ คนนี้ล่ะคะ คนนี้เป็นตัวแทนของคนเก่งเพราะว่าดูเขากำลังวิ่งอยู่ สุดท้ายมีเด็กน้อยเอาดอกไม้ไปให้คุณยาย อันนี้เป็นตัวของคำว่าดีนะคะเด็กๆจะต้องเอาคำว่า漂亮好帅聪明可爱棒好ลงไปเติมให้จอหลอซื้อค่ะจอหลอซื้อให้เวลา5 นาทีสามารถดูคำศัพท์จากหน้า24ได้นะคะเริ่มค่ะ หมดเวลาเฉลยเลยนะคะ ข้อที่1ต้าเซี่ยงต้าเซี่ยงแปลว่าช้าง <laughs> กรุณาทำให้เสร็จก่อนดูจอหลอซื้อเฉลยนะคะ ต้าเซี่ยงแปลว่าช้างต้าเซี่ยงเจิ้นชงหมิงแปลว่าช้างฉลาดจริงๆค่ะอย่าลืมนะคะมีจุดท้ายประโยคด้วยประโยคนี้มีลักษณะเหมือนภาษาอังกฤษนะคะเขียนคล้ายๆกันเลยแต่ประโยคนี้คือพินอินทั้งหมดนะคะ นำหน้าด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ ระหว่างคำจะมีช่องว่างอยู่และท้ายประโยคมีจุดนะคะมีจุด full stop อยู่นะคะต่อไปโกโกแปลว่าหมาโกเจิ้น可爱แปลว่าหมาน่ารักจริงๆต่อไปค่ะ他真棒เขาเก่งจริงๆข้อสุดท้าย他真好แปลว่าเขาดีจริงๆนะคะใครตอบถูกทั้งหมด เราซื้อปรบมือให้เลยนะคะ给你拍手啦 สำหรับชั่วโมงนี้เราจะเรียนถึงแค่นี้นะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันชั่วโมงหน้า ชั่วโมงหน้าไม่เจอกันเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าวันพุธ เป็นวันหยุดของป .3/1 ก็จะไม่เจอกันเอาแล้ว3/2กับ3/3เอาไงดีสงสัยจะเราซื้อต้องหาเวลามาซ่อมหนูแล้วค่ะโอเคสำหรับวันนี้ 再见ค่ะ ไม่ต้องถ่ายรูปส่งนะคะ เอาเฉพาะงานที่จรซื้อต้องการ เพราะว่าหลายคนยังไม่ได้ส่งนะ มีไหนๆก็ไหนๆละจรซื้อทวงเลยละกัน อย่าให้ได้ทวงนะ จะทวงจริงๆนะได้23ค่ะ ได้23นะคะด้านนี้นะคะ เติมวรรณยุกต์ค่ะ แล้วก็มีหน้า25นะคะ แล้วก็มีแบบฝึกหัดค่ะ แบบฝึกหัดอยู่ในหน้านี่14 15นะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งหน้าคือหน้า19ค่ะ ถ่ายรูปส่งในอัลบั้มส่งงานจีนนะคะ หรือจะส่งรายส่วนตัวก็ได้ตามใจ โอเค อ่ะสำหรับวันนี้再见ทวงงานแล้วสบายใจ บ๊ายบาย ส่งงานเก่าด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ งานค้างงานค้าง